ออนซอนโซล่าเซลล์ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆคนทุกๆท่าน สวัสดี FC ทุกๆช่องทางนะครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อลุงแม่ป้า พ่ออาแม่อาวที่อยู่ทางบ้านนะครับ สวัสดีทุกๆคนที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ มื้อนี้ก็สิมาว่าด้วยเรื่องของแผงราคานะครับ ราคาหลักร้อย ราคารากหญ้านะครับ ราคา 950 บาทนะครับ 950 บาท เป็นหยังคนซื้อไปคือซื้ออีกเนาะครับเนาะ คือกลับมาซื้ออีก ซื้อแล้วก็ซื้ออีก ซื้อไปแล้วก็โทรกลับมาเอาอีกเนาะครับเนาะ ในความรู้สึกของผมนั้นมันเป็นแผงที่เฮาได้แผงขนาดใหญ่ไปเนาะครับ แผง 216 วัตต์เนาะครับ ถึงหน้าจะบ่สวยเนาะครับ หน้าไม่สวยแต่บ่แตกร้าวนะครับ แผงไม่แตกไม่ร้าว แผงยังใช้งานได้เนาะครับ ยังใช้งานได้อยู่ ไฟยังออกอยู่นะครับ ไฟออกจริงก็อยู่ที่ประมาณสักนะครับ ยกตัวอย่างแผงนี้นะครับ ยกตัวอย่างแผงนี้นะครับ มันออกบ่ท่อกันนะครับ แต่ละแผงสิออกบ่ท่อกัน วัด 8 โมงนี่ครับ วัด 8 โมงกว่าๆ นะครับ ด้วยวิธี short circuit นะครับ ออก 35 โวลต์ บางแผงออก 34 โวลต์ 5 แอมป์กว่า 6 แอมป์นะครับ แล้วแต่ 5 แอมป์กว่า 6 แอมป์ แล้วแต่แผงนะครับ ซื้อไปแล้วนะครับ กลับมาซื้ออีก มันเป็นแผงที่ราคาถูกๆ นะครับ แผงราคาที่จับต้องได้ กำลังลองใช้นะครับ กำลังลองเล่น ลองซื้อไปนะครับ มันเป็นของกำลังลอง ราคานี้ซื้อไปบ่เจ็บเนาะครับเนาะ บ่เจ็บโต ผู้ที่กำลังทดลองใช้ทดลองเล่นอยู่นะครับ ตัดสินใจได้ ราคานี้มันราคาน่าฮักนะครับ เพิ่นก็เลยซื้อกลับมาซื้ออีกนะครับ ไปเห็นกันซื้อกัน ซื้อไปก็แนะนำกันมาซื้อนะครับเนาะ ใกล้ๆ ก็ดี FC ทั้งใกล้ทั้งไกลก็ดีนะครับ ทั้งไกลก็ส่งนะครับ ทั้งไกลก็ส่ง แพ็คส่งนะครับ ส่วนราคาส่งนะครับพี่น้อง ราคาส่งก็สิอยู่ที่แบบโอนเงินนะครับ แบบโอนเงินก่อน 1,200 บาท รวมส่งแล้วนะครับ ทั้งแผงทั้งค่าส่งแบบโอนเงินก่อนนะครับเนาะ แบบเก็บเงินปลายทางนะครับ 1,350 บาท 1,350 บาทก็ถ้าจ่ายเงินกับพนักงานขนส่งได้เลยเนาะครับเนาะ อยู่หน้าบ้านเฮานั่นล่ะนะครับ เพิ่นสิโทรหาดอกนะครับ เป็นแบบนั้น แผงราคานี้เนาะครับเนาะ เป็นหยังคือเอาแบบนี้มาขาย ซ่าง แผงบ่สวย แผงมือสองเนาะครับเนาะ ผมคิดฮอดคิดเห็นครับ ผมเห็นอกเห็นใจเนาะครับเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่ลางคนเห็นหมู่ใช้ เห็นไทบ้านใช้ เห็นเฮือนข้างๆ ใช้ก็อยากใช้อยากได้นำเพิ่น อยากมีนำเพิ่นเนาะครับ เนื่องจากซื้อไปแล้วมันบ่เป็นภาระอิหยังเนาะครับ ปลูกผักปลูกหญ้าก็ดี เอาไปหดน้ำเนาะครับเนาะ เอาไปต่อปั๊มหดน้ำเนาะครับ เอาไปต่อปั๊มปลูกผักขายเนาะครับเนาะ เพิ่นเห็นใช้ เพิ่นก็อยากใช้คือกันเด้ครับ ผู้เฒ่าลางคนนั่น รายได้อิหยังก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะครับ เงินก็บ่ได้หลายอิหยังเนาะครับ ที่พอสิไปซื้อของใหม่เนาะครับ อันนี้มันเป็นอีกทางเลือกเนาะครับ แผงทางเลือก ลางคนเพิ่นก็ได้มีแค่ คันลูกบ่ได้ส่งให้นั่น เพิ่นก็มีแค่เงินเดือนผู้เฒ่านั่นล่ะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ดี พ่อลุงแม่ป้าก็ดีเนาะครับ เพิ่นก็สิมีแค่นั้น ผู้ลางคนโชคดี ลูกโทรมาสั่งไปให้ใช้ อันนี้ก็แบบผมขอชื่นชมเนาะครับเนาะ ชื่นชมลูกๆทั้งหลายเนาะครับเนาะ ชื่นชมลูกๆทั้งหลายที่ซื้อให้ สำหรับผู้ที่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นก็เนาะ เพิ่นบ่มีแบบนั้นเนาะครับ ลูกหลานเพิ่นบ่ได้มีพอที่หยิบยื่นให้ เพิ่นก็ปลอมเด้ครับ เพิ่นปลอมเอาเนาะครับเนาะ เพิ่นปลอมเอาเงินผู้เฒ่านะครับ เงินเดือนผู้เฒ่ามาซื้อก็มีเนาะครับเนาะ ก็เลยได้หาแบบนี้มาขายให้ครับพี่น้อง มันจั่งจับต้องได้เนาะครับ มันจั่งเป็นรากหญ้า มันจั่งได้คืนทุนไวเนาะครับ ลงทุนหน่อยๆ คืนทุนไวๆ ใช้งานได้อีหลีนะครับ ถึงสิเป็นแผงราคาเป็นแบบนี้ เป็นแผงมือสองนะครับ มันใช้ได้ ซื้อไปแล้วใช้ได้อีหลี ซื้อไปลองเนาะครับเนาะ ลองซื้อลองหัดเนาะครับ เอาไปหัดเล่นหัดใช้ หัดใช้ได้อีหลี ก็เลยได้มาซื้อกันใหม่ มันเป็นแบบนั้นเนาะครับเนาะ ก่อนที่ไปส่งที่แพ็ค ผมก็สิเฮ็ดแบบนี้ก่อนเนาะครับเนาะ วัดแบบนี้นะครับ วัดแล้วก็เขียนไว้เนาะครับเนาะ เซ็นไว้ ว่าวัดเด้อ เวลานี้ เวลานี้ ผู้ใดอยากเห็นที่ไฟออกแฮงๆ ก็รบกวนเนาะครับ อย่าไปวัดตอนแลง อย่าไปวัดหลังบ่าย 3 นะครับเนาะ วัดหลัง 9 โมงถึงบ่าย 2 เท่านั้นเนาะครับเนาะ หันแผงขึ้นเนาะครับ หาใส่ตะเว็น ให้มันขนานกัน ให้มันตั้งฉากกันกับตะเว็นเนาะครับเนาะ จั่งสิได้เห็นไฟ ลางคนไปวัดไปอยู่ในฮ่มแหน่ อิหยังแหน่เนาะครับเนาะ มีเงาบังเนาะครับ เอาหม่องใดเป็นเดิ่นเนาะครับ หม่องใดเป็นเดิ่น บ่เป็นแดด บ่มีเงาใบไม้แบบนี้เนาะครับ อย่าให้มีเงาใบไม้แบบนี้บังเนาะครับ ยามวัด เอาสายช็อตเซอร์กิตเฮ็ดแบบใดซ่างเนาะครับ นี่ช็อตเซอร์กิตเฮ็ดแบบนี้เนาะครับเนาะ เอาบวกกับลบนี่เสียบเข้าหากันกึ๊บ นี่ครับ แล้วเฮาก็เอาคีบแอมป์มาคีบ คีบกึ๊บ มันก็สิบอกค่าของแอมป์นะครับ ที่ออกมา โวลต์ก็เอาทั้งบวกใส่มิเตอร์นะครับ จิ้มเลยครับ ก็สิบอกโวลต์ออกมา นั่นแหละครับ ก็สิได้ค่าของแผง ได้สถานะที่แผงผลิตไฟได้นะครับเนาะ บางคนเอาไปใส่ชาร์จเจอร์แล้ว อันนั้นมันเป็นสถานะการทำงานของชาร์จเจอร์นะครับ บ่แม่นวิธีวัดแผงนะครับเนาะ บ่แม่นวิธีวัดแผงนะครับ แล้วก็สำหรับที่พี่น้องที่มาเบิ่งอยู่บ้านเนาะครับ วิธีเลือกแผงผมสิบอกให้นะครับ อย่าไปเลือกจั่งซี้ครับ นี่ อย่าไปเบิ่งมันครับ มันบ่งามเนาะครับเนาะ ให้เบิ่งนี่ครับ ให้เบิ่งเซลล์นะครับเนาะ ลางคนย่างมา มาเบิ่งแผงฮอยขูดฮอยเปื้อน ไปเบิ่งทางข้างจั่งซี้ อันนี้บ่ได้ผลิตไฟนะครับ เฟรมนี่บ่ได้ผลิตไฟ เฟรมนี่เขาไว้กรอบเป็นประคองเนาะครับ ขึ้นรูปขึ้นมาให้อยู่ในเฟรม ให้อยู่ในกรอบนะครับเนาะ ส่วนที่ผลิตไฟนี่อยู่นี่นะครับ นี่มันเป็นฮอยจั่งซี้ มันขาดบ่ ให้เบิ่งจั่งซี้ครับ โอ้ มันบ่ขาดตัวนี้ นี่มันเป็นฟองนะครับ มันเป็นฟองน้ำซื่อๆ นี่ครับ เซลล์มันบ่ได้ขาด นี่จั่งซี้เขาเอิ้นเบิ่งแผงเป็นนะครับ นี่ใช้ได้นะครับเนาะ ส่วนหน้ามันจั่งซี้เนาะ เนื่องจากมีอายุการใช้งานมาแล้วนะครับ มันก็สิมีแหน่เนาะครับ เลยแจ้งไว้เนาะครับ บ่มีผู้ใดบ่แจ้งนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆ ร้านเนาะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆ ร้านหรือทุกๆ ร้านเนาะครับ เขาแจ้งอยู่แล้วว่าแผงไม่สวยเนาะครับ แผงบ่สวยก็แปลว่าหยัง นี่แหละครับ แผงบ่สวย มันบ่ 100% เนาะครับ หน้าแผงบ่ 100% แต่ไม่แตกร้าวนะครับ แต่ไม่แตกร้าวแล้วใช้งานได้ ถ้าใช้งานบ่ได้บ่ต้องเอาไปครับพี่น้องนะครับ มาวัดอยู่นี่นะครับ ถ้าใช้งานได้ วัดไฟออก ไฟขึ้น ค่อยเอาไปนะครับเนาะ หรือกระทั่งนะครับ สำหรับลูกค้าทางไกลนะครับ FC ทางไกล นี่ผมวัดให้ทุกแผงครับ ต่ำกว่า 4 แอมป์ไม่ให้ไปเนาะครับ ต่ำกว่า 4 แอมป์บ่ให้ไป แต่เวลาที่วัดนั่นคือเวลาช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้า ผมวัดแต่เช้า ผมตื่นมาตี 5 ตะเว็นหวิดกอไผ่ 8 โมงครึ่ง ผมสิวัดแต่ 8 โมงครึ่ง มันก็ขึ้นแค่ 4 แอมป์เนาะครับเนาะ ตะเว็นเที่ยงมันก็สิขึ้นไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ ตะเว็นเที่ยงก็สิขึ้น 5 แอมป์ 6 แอมป์ 7 แอมป์ ไปแบบนั้นเนาะครับ พี่น้องบ่ต้องตื่นเต้นนะครับ มีจรรยาบรรณพอคัดให้เนาะครับเนาะ ใช้บ่ได้ให้แจ้งเนาะครับ ไปฮอดแล้วใช้กับอันนั้นอันนี้บ่ได้ให้แจ้ง ไฟบ่ออกแผงอีหลี ผมสิเปลี่ยนให้นะครับ ไฟบ่ออกแผง ไฟบ่ออก ใช้งานบ่ได้ ผมเปลี่ยนแผงใหม่ให้เนาะครับเนาะ ก็ตามนั้น พี่น้องบ่ต้องตื่นเต้นเนาะครับเนาะ บ่ต้องตกใจ ในส่วนนี้ผมรับผิดชอบ 100% เนาะครับเนาะ นอกจากพี่น้องเอาไปแล้วใช้งานบ่เป็นนะครับ ผมสิบ่รับผิดชอบอิหยังเนาะครับ เนื่องจากแผงมีไฟออก นั่นก็คือของใช้ได้เนาะครับเนาะ นั่นคือของที่ใช้ได้แล้วนะครับ จั่งใดก็ฝากไว้เนาะครับเนาะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่อุตส่าห์อุดหนุนเนาะครับ ผมบ่เคยลืมเลย บ่เคยลืมขอบคุณเนาะครับเนาะ ที่อุปถัมภ์เนาะครับเนาะ ที่เมตตาเนาะครับ กรุณา มุทิตา อุเบกขา คืออย่างดีนะครับเนาะ ออนซอนหลาย ออนซอนนะครับเนาะ ออนซอนแฮง ขอบคุณจากใจเนาะครับ ด้วยความจริงใจของเด็กน้อยผู้นี้เนาะครับเนาะ ที่พี่น้องอุดหนุนสนับสนุนเนาะครับเนาะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ทุกๆ ช่องทางนะครับเนาะ ขอบคุณไปทุกๆ ช่องทางทุกๆ คนนะครับ ที่กำลังเบิ่งอยู่ด้วย ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ